สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์เกี่ยวกับจุดรับซื้อโกโก้ของเรา อันนี้ก็จะเป็นกองโกโก้ผลสดนะคะ ที่เราตัดมาจากสวนของเราเอง แล้วก็รับซื้อมาจากลูกไร่ของเราค่ะ ในหนึ่งเดือนนะคะ เราจะมีการตัดโกโก้สองครั้งนะคะ เพื่อที่จะนำโกโก้มากระเทาะเปลือกออก นำมาหมัก นำมาตาก แล้วก็แปรรูปเป็นโกโก้เมล็ดอบแห้ง บรรจุใส่ภาชนะเพื่อรอส่งขายค่ะ ส่วนในเรื่องของเปลือกโกโก้นะคะ เราก็จะมาสร้างประโยชน์แล้วก็คุณค่าต่อ โดยการนำมาทำเป็นส่วนผสมปุ๋ยนะคะ เพื่อนำปุ๋ยนี้มาใช้ในสวนของเราเอง เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหลังจากที่เราได้เอาโกโก้ของเราไปหมักไปตาก แปรรูปเป็นเมล็ดอบแห้งเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องมีการคัดเมล็ดอบแห้งที่เป็นแบบสมบูรณ์แล้วก็แบบลีบออกไปคนละส่วนนะคะ เราก็จะได้นำไปส่งขายในราคาที่แตกต่างกันออกไป และนี่ก็เป็นการเก็บเม็ดโกโก้อบแห้งใส่ภาชนะของเรานะคะ เราจะเก็บใส่ถุงถุงละ สิบกิโลกรัมค่ะ สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการทำสวนโกโก้ แปรรูปโกโก้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นสาระและก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านค่ะ